สวัสดีครับ ผมนายแพทย์สมชาย ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ผู้สูงอายุ วันนี้ผมจะมาแบ่งปันเคล็ดลับ ที่จะช่วยให้ผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป มีพลังและสดชื่นในทุกๆวัน คุณเคยรู้สึกเหนื่อยล้า หมดเรี่ยวแรง แม้จะนอนพักผ่อนมากแค่ไหนก็ไม่ดีขึ้นหรือไม่ หรือรู้สึกว่าพลังงานในร่างกายลดลงเรื่อยๆ ตามวัยที่มากขึ้น เมื่อเดือนที่แล้ว คุณป้าวัย 65 ปีท่านหนึ่งมาพบผมด้วยอาการอ่อนเพลีย นอนไม่หลับ และรู้สึกหมดพลังตลอดทั้งวัน แม้จะพักผ่อนมากแค่ไหนก็ไม่ดีขึ้น เธอเล่าว่าแม้แค่การทำงานบ้านง่ายๆ หรือเดินไปตลาดก็รู้สึกเหนื่อยจนต้องหยุดพัก ทำให้คุณภาพชีวิตแย่ลงมาก แต่หลังจากที่ได้ปรับเปลี่ยนการรับประทานอาหาร เพิ่มสมุนไพรบำรุง และปรับวิธีการนอนตามที่ผมจะแนะนำต่อไปนี้ ภายในเวลาเพียง2 สัปดาห์ คุณป้ากลับมามีชีวิตชีวา นอนหลับสนิท และมีพลังทำกิจกรรมต่างๆ ได้ตลอดวัน สิ่งที่น่าประหลาดใจคือ วิธีการที่ผมจะแบ่งปันนี้ไม่ได้ซับซ้อนหรือยุ่งยากอะไรเลย แต่เป็นการผสมผสานภูมิปัญญาดั้งเดิม เข้ากับความรู้ทางการแพทย์สมัยใหม่ โดยเน้นที่3เสาหลักสำคัญ อาหารที่ถูกต้อง สมุนไพรบำรุง และการนอนที่มีคุณภาพ จากประสบการณ์การดูแลผู้สูงอายุมากกว่า 20 ปี ผมพบว่าการฟื้นฟูพลังให้ผู้สูงวัยนั้นต้องทำอย่างเป็นระบบ และต้องเข้าใจว่าร่างกายของผู้สูงอายุมีความต้องการพิเศษที่แตกต่างจากวัย การเปลี่ยนแปลงของร่างกายคุณภาพในวัยสูงอายุส่งผลต่อพลังงานและความสดชื่นอย่างมาก เราพบว่าการสร้างเซลล์และการฟื้นฟูร่างกายช้าลง ระบบการย่อยอาหารทำงานได้ไม่เต็มที่ และคุณภาพการนอนลดลง แต่เราสามารถแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ด้วยวิธีธรรมชาติ มาดูเสาหลักแรกกันครับ อาหารที่ถูกต้อง ผมมีคนไข้อีกท่านหนึ่ง คุณลุงวัย 70 ปีที่มาพบด้วยอาการอ่อนเพลียมาก เมื่อสอบถามพบว่าทานอาหารไม่เป็นเวลา และมักทานอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตสูง ทำให้น้ำตาลในเลือดขึ้นขึ้นลงลง ส่งผลให้รู้สึกหมดแรงตลอดเวลา หลังจากปรับการทานอาหารโดยเน้นโปรตีนคุณภาพดีจากปลา ไข่ และถั่ว เพิ่มผักใบเขียวที่อุดมด้วยวิตามินบี ธาตุเหล็ก และแมกนีเซียม รวมถึงผลไม้ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง อย่างเช่น เบอร์รี่ต่างๆ คุณลุงเริ่มรู้สึกมีพลังมากขึ้นภายในสัปดาห์แรก เคล็ดลับสำคัญ คือการแบ่งมื้ออาหารเป็นมื้อเล็กๆ วันละ 5-6 มื้อ แทนการทาน 3 มื้อให้ ยาวิธีนี้ช่วยให้ร่างกายย่อยอาหารได้ดีขึ้น และรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ เสาหลักที่ 2 สมุนไพรบำรุง ผมพบว่าสมุนไพรไทยหลายชนิดมีสรรพคุณในการเสริมพลังได้อย่างน่าทึ่ง โดยเฉพาะกระชายดำที่มีสารสำคัญช่วยเพิ่มพลังงานในระดับเซลล์ ขิงที่ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือด และตังกุยที่ช่วยบำรุงเลือด คุณป้าท่านหนึ่งอายุ 68 ปี หลังจากเริ่มดื่มน้ำสมุนไพรผสมกระชายดำ ขิง และตังกุย วันละหนึ่งแก้วตอนเช้า ก่อนอาหารเช้า เธอรู้สึกสดชื่นและมีพลังมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด สามารถทำกิจวัตรประจำวันได้นานขึ้น โดยไม่เหนื่อยล้า แต่สิ่งสำคัญที่ต้องระวังคือ การใช้สมุนไพรต้องอยู่ในปริมาณที่เหมาะสม และควรปรึกษาแพทย์ก่อน โดยเฉพาะถ้ามีโรคประจำตัวหรือทานยาประจำ เพราะสมุนไพรบางชนิดอาจมีปฏิกิริยากับยาที่ใช้อยู่ได้ เสาหลักที่ 3 การนอนที่มีคุณภาพ นี่คือกุญแจสำคัญที่สุดในการฟื้นฟูพลังให้ผู้สูงอายุ จากการศึกษาพบว่าผู้สูงอายุมักมีปัญหาการนอนหลับไม่สนิท เพราะการผลิตฮอร์โมนเมลาโทนินลดลงตามวัย ผมมีคนไข้อายุ 73 ปี ที่มีปัญหานอนไม่หลับมานาน ตื่นกลางดึกบ่อยทำให้รู้สึกอ่อนเพลียตลอดทั้งวัน หลังจากที่ผมแนะนำให้ปรับสภาพแวดล้อมการนอน โดยการลดแสงสีฟ้าจากหน้าจอมือถือและทีวีก่อนนอน 2 ชั่วโมง ปรับอุณหภูมิห้องให้เย็นสบายที่ 25 องศา และทำสมาธิก่อนนอน 10 นาที ผลลัพธ์ที่ได้คือ คุณลุงสามารถนอนหลับได้ลึกขึ้น และต่อเนื่องยาวนานขึ้นทำให้ตื่นมาสดชื่น มีพลังตลอดวัน นี่เป็นเพราะการนอนที่มีคุณภาพช่วยให้ร่างกายซ่อมแซม และฟื้นฟูตัวเองได้อย่างเต็มที่ สิ่งที่น่าสนใจคือการผสมผสานทั้ง3เสาหลักนี้เข้าด้วยกัน จะให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าการทำเพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง เหมือนกับที่คุณป้าท่านแรกที่ผมเล่าให้ฟัง ที่ใช้ทั้ง3วิธีร่วมกัน และเห็นผลการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน ภายใน2 สัปดาห์จากประสบการณ์ของผม พบว่าการปรับเปลี่ยนทั้ง3เสาหลัก นี้ต้องทำอย่างค่อยเป็นค่อยไป เริ่มจากสิ่งที่ง่ายที่สุดก่อน มาดูวิธีการที่ละเอียดกันครับ เริ่มจากเรื่องอาหาร ผมแนะนำให้เริ่มจากการเพิ่มโปรตีนคุณภาพดีในมื้อเช้า เช่นไข่ต้ม 1-2 ฟอง หรือปลาทูหนึ่ง เพราะโปรตีนจะช่วยให้รู้สึกอิ่มนาน และให้พลังงานคงที่ตลอดวัน จากนั้นค่อยๆเพิ่มผักใบเขียวเข้าไปในทุกมื้อ โดยเฉพาะผักคะน้าใบป่วยเล้งที่อุดมด้วยธาตุเหล็กและวิตามินบี คุณป้าท่านหนึ่งเล่าให้ฟังว่า หลังจากเริ่มทานไข่ต้มและผักใบเขียวทุกเช้า เธอรู้สึกมีพลังมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด สามารถทำงานบ้านได้นานขึ้น โดยไม่รู้สึกเหนื่อยเร็วเหมือนก่อน สำหรับเรื่องสมุนไพร ผมมีสูตรง่ายๆที่คุณสามารถทำได้เองที่บ้าน นั่นคือการต้มน้ำสมุนไพร โดยใช้กระชายดำสด 2-3 แว่น ขิงสด 2-3 แว่น และรากตังกุยแห้ง 1-2 ชิ้น ต้มกับน้ำ2ถ้วย เคี่ยวให้เหลือ1ถ้วย ดื่มตอนเช้าก่อนอาหาร แต่ข้อควรระวังสำคัญคือ ถ้าคุณมีโรคความดันโลหิตสูง เบาหวาน หรือทานยาละลายลิ่มเลือด ควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้สมุนไพรเหล่านี้ เพราะอาจมีผลต่อการทำงานของยา ส่วนเรื่องการนอน ผมมีเทคนิคที่เรียกว่า 3 2 1 คือ 3 ชั่วโมงก่อนนอน งดอาหารมื้อใหญ่ 2 ชั่วโมงก่อนนอน ปิดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิด 1 ชั่วโมงก่อนนอน ทำกิจกรรมผ่อนคลาย เช่น อ่านหนังสือ ฟังเพลงเบาๆ หรือทำสมาธิ คุณลุงท่านหนึ่งที่ใช้เทคนิค 3 2 1 นี้ เล่าว่าหลังจากทำตามอย่างเคร่งครัดเพียง1 สัปดาห์ เขาสามารถนอนหลับได้เร็วขึ้น และตื่นมาสดชื่นกว่าเดิมมาก ไม่มีอาการง่วงระหว่างวันเหมือนแต่ก่อน สิ่งสำคัญที่ต้องเข้าใจคือ การฟื้นฟูพลังในผู้สูงอายุต้องใช้เวลาและความสม่ำเสมอ เหมือนการปลูกต้นไม้ที่ต้องดูแลอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่แค่รดน้ำครั้งเดียว แล้วหวังว่าต้นไม้จะเติบโต ผมมีคนไข้หลายท่านที่เริ่มต้นทำตามคำแนะนำเหล่านี้ แล้วรู้สึกท้อเพราะไม่เห็นผลในทันที แต่หลังจากทำอย่างต่อเนื่อง 2-3 สัปดาห์ พวกเขาเลยสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น ทั้งเรื่องพลังงาน การนอนและคุณภาพชีวิตโดยรวม มาดูตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับคุณป้าวัย 67 ปี ท่านหนึ่ง หลังจากทำตามคำแนะนำทั้ง3เสาหลักอย่างเคร่งครัดเป็นเวลา1 เดือน สัปดาห์ที่1เริ่มรู้สึกนอนหลับได้ดีขึ้น แต่ยังมีอาการอ่อนเพลียบ้าง สัปดาห์ที่2การย่อยอาหารดีขึ้น ท้องไม่อืดเฟ้อ เริ่มมีพลังในช่วงเช้า สัปดาห์ที่3สามารถทำกิจกรรมได้นานขึ้นโดยไม่เหนื่อยง่าย นอนหลับสนิทตลอดคืน สัปดาห์ที่4รู้สึกกระปรี้กระปราตลอดวัน อารมณ์ดีขึ้น และมีพลังทำกิจกรรมที่ชอบได้มากขึ้น ข้อควรระวังที่สำคัญ 1. อย่าเร่งรีบเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง 2. เปลี่ยนไปไปอย่าง ไปที่ไปที่ทีไปที หรือท่วมจะ2 3. หากมีอาการผิดปกติใดๆ ให้หยุดและปรึกษาแพทย์ทันที ไม่ควรหยุดยาประจำที่แพทย์สั่ง วิธีการเหล่านี้เป็นเพียงการเสริมการรักษาละไม่ใช่การทดแทน มาดูตัวอย่างการนำไปปฏิบัติในแต่ละวันกันครับ เช้า ตื่นนอนเวลาเดียวกันทุกวัน แม้วันหยุด ดื่มน้ำอุ่น1แก้วทันทีที่ตื่น ดื่มน้ำสมุนไพรบำรุงที่เตรียมไว้ ทานอาหารเช้าที่มีโปรตีนคุณภาพดีและผักใบเขียว รับแสงแดดอ่อนๆ 10-15 นาที กลางวัน ทานอาหารเป็นมื้อเล็กๆ ทุก 3-4 ชั่วโมง พักผ่อนสั้นๆ 15-20 นาทีหลังอาหารกลางวัน ดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อย 6-8 แก้วตลอดวัน ทำกิจกรรมเบาๆ เช่นเดินเล่น ยืดเหยียด เย็น ทานอาหารเย็นเบาๆ อย่างน้อย 3 ชั่วโมงก่อนนอน หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน เริ่มลดแสงไฟในบ้านลง ทำกิจกรรมผ่อนคลายก่อนนอน ปิดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมด ทำสมาธิหรือหายใจลึกๆ 5-10 นาที จัดห้องนอนให้มืดเย็นและเงียบ เข้านอนเวลาเดียวกันทุกคืน ผมมีคนไข้คู่สามีภรรยาวัย 65 ปี ที่ทำตามตารางนี้อย่างเคร่งครัด พวกเขาเล่าว่าหลังจาก1 เดือนชีวิตเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากที่เคยรู้สึกเหนื่อยล้าตลอดเวลากลับมีพลังทำกิจกรรมออกกำลังกายเบาๆ และยังสามารถเล่นกับหลานได้โดยไม่เหนื่อยล้าเหมือนก่อน สิ่งที่น่าสนใจคือ ผลลัพธ์ที่ได้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องพลังงานในร่างกายเท่านั้น แต่ยังส่งผลดีต่อสุขภาพโดยรวม ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรงขึ้น ความจำและสมาธิดีขึ้น อารมณ์ดีขึ้น ลดความเครียดและวิตกกังวล การทำงานของระบบย่อยอาหารดีขึ้น การไหลเวียนเลือดดีขึ้น ข้อและกล้ามเนื้อยืดหยุ่นขึ้น คุณป้าท่านหนึ่งอายุ 75 ปี หลังจากทำตามคำแนะนำเป็นเวลา 3 เดือน เล่าให้ผมฟังว่า หมอคะ ตอนแรกดิฉันไม่เชื่อหรอก ว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ พวกนี้จะช่วยอะไรได้ แต่ตอนนี้ดิฉันรู้สึกเหมือนย้อนเวลากลับไป 10 ปี มีพลังทำโน่นทำนี่ได้ตลอดทั้งวัน ไม่ต้องนั่งพักบ่อยๆ เหมือนแต่ก่อน ผมอยากเน้นย้ำว่าการฟื้นฟูพลังในวัยสูงอายุไม่ใช่เรื่องของการใช้ยา หรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารราคาแพง แต่เป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตอย่างค่อยเป็นค่อยไป และทำอย่างต่อเนื่อง เปรียบเสมือนการดูแลรถยนต์ที่ใช้งานมานาน ไม่ใช่แค่การเติมน้ำมันเครื่องใหม่ แต่ต้องดูแลทุกระบบ ทั้งเครื่องยนต์ น้ำมันเชื้อเพลิง และการพักเครื่อง เพื่อให้รถวิ่งได้อย่างมีประสิทธิภาพ คำถามที่ผมมักได้รับบ่อยๆ ถาม จะรู้ได้อย่างไรว่าวิธีการเหล่านี้ได้ผล ตอบ สังเกตจากอาการต่อไปนี้ ตื่นนอนมาแล้วรู้สึกสดชื่น ทำกิจวัตรประจำวันได้นานขึ้นโดยไม่เหนื่อยล้า ความอยากอาหารดีขึ้น อารมณ์ดี มีชีวิตชีวามากขึ้น นอนหลับได้ดีขึ้น ถาม ถ้ามีโรคประจำตัวจะสามารถทำตามวิธีการเหล่านี้ได้หรือไม่ ตอบ ได้ แต่ควรปรึกษาแพทย์ประจำตัวก่อน โดยเฉพาะเรื่องการใช้สมุนไพร เพราะอาจมีผลต่อยาที่ใช้อยู่ ส่วนเรื่องอาหารและการนอน สามารถปรับให้เหมาะกับสภาพร่างกายได้ ถาม ต้องใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะเห็นผล ตอบ โดยทั่วไปผู้ที่ทำตามอย่างสม่ำเสมอ จะเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงภายใน 2-3 สัปดาห์ และเห็นผลชัดเจนภายใน 1-2 เดือน แต่ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายและความสม่ำเสมอในการปฏิบัติ คุณลุงท่านหนึ่งอายุ 68 ปี เล่าประสบการณ์ของเขาว่า ตอนแรกผมก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ผลจริงหรือเปล่า แต่พอทำไปได้สักเดือน ลูกๆ เริ่มทักว่าพ่อดูกระฉับกระเฉงขึ้น ไม่ค่อยบ่นเหนื่อยเหมือนก่อน ตอนนี้ผมสามารถพาหลานไปเที่ยวสวนสาธารณะได้ทั้งวันโดยไม่ต้องนั่งพักบ่อยๆ เหมือนแต่ก่อน เคล็ดลับสำคัญในการเริ่มต้น 1. เริ่มจากสิ่งที่ง่ายที่สุดก่อน อย่าพยายามเปลี่ยนแปลงทุกอย่างพร้อมกัน 2. ตั้งเป้าหมายเล็กๆ ที่ทำได้จริง เช่น สัปดาห์แรกอาจเริ่มจากการปรับเวลาเข้านอนให้เป็นเวลา 3. จดบันทึกการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น เพื่อสร้างแรงจูงใจในการทำต่อ 4. หาเพื่อนหรือคนในครอบครัวมาทำด้วยกัน จะช่วยให้มีกำลังใจและสนุกมากขึ้น 5. อย่าท้อถ้าวันไหนทำไม่ได้ตามแผน ให้เริ่มต้นใหม่ในวันถัดไป เรามาดูตัวอย่างการปรับเปลี่ยนที่ง่ายที่สุดที่คุณสามารถเริ่มทำได้ตั้งแต่วันนี้ เช้า เริ่มจากการดื่มน้ำอุ่นหนึ่งแก้วทันทีที่ตื่นนอน ตามด้วยการยืดเหยียดเบาๆ 5-10 นาที สาย เพิ่มไข่ต้มหนึ่งฟองและผักใบเขียวในมื้อเช้า กลางวัน พักผ่อนสั้นๆ 15-20 นาทีหลังอาหารกลางวัน เย็น เดินเล่าสบายๆ 10-15 นาที ก่อนนอน ปิดโทรศัพท์มือถือก่อนนอน1ชั่วโมง คุณป้าท่านหนึ่งเล่าว่า เธอเริ่มจากการทำแค่5สิ่งนี้ก่อน พอทำได้สักพัก ค่อยๆเพิ่มสิ่งอื่นๆเข้าไป ตอนนี้ผ่านไป3เดือน เธอรู้สึกมีพลังและสดชื่นกว่าเดิมมาก ก่อนที่เราจะเจาะลึกถึงวิทยาศาสตร์และรายละเอียดต่างๆ คอมเมนต์ด้านล่างว่าคุณกำลังรับชมมาจากที่ใดในโลก ผมหวังว่าข้อมูลที่แบ่งปันวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน และช่วยให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีพลังและความสดชื่นในการใช้ชีวิตประจำวัน จำไว้ว่าอายุเป็นเพียงตัวเลข สิ่งสำคัญคือการดูแลตัวเองอย่างถูกวิธีและสม่ำเสมอ ในวิดีโอครั้งหน้าผมจะมาแบ่งปันเทคนิคการออกกำลังกายที่เหมาะสมสำหรับผู้สูงอายุ ที่จะช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงและความยืดหยุ่นให้กับร่างกาย อย่าลืมกดติดตามช่องและเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข้อมูลดีๆ ครับ สวัสดีครับ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า Script Part Separator ความหวังเดิมพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า ท้ายนี้ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านในการเริ่มต้นดูแลสุขภาพ จำไว้ว่าการเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง เริ่มต้นจากก้าวเล็กๆ และความตั้งใจจริง แม้จะดูเหมือนยาก แต่เมื่อทำอย่างต่อเนื่อง ผลลัพธ์ที่ได้จะคุ้มค่ากับความพยายามอย่างแน่นอน ขอบคุณที่ติดตามรับชม และอย่าลืมแชร์วิดีโอนี้ให้คนที่คุณรักได้ดูแลสุขภาพกันนะครับ สวัสดีครับ Script Part Separator อาจจะมาทำไปพับไปแค่จะทำให้ติดตามดูได้ดู ขี่ปดีในวิดีโอหน้าครับ คุณขอบคุณ วางกำลัง เป็นกำลังใจทั้งหมด อย่างต่อเนื่อง ขอบคุณที่ติดตามรับชม และอย่าลืมแชร์วิดีโอนี้ให้คนที่คุณรักได้ดูแลสุขภาพกันนะครับ สวัสดีครับ ผมขอบคุณที่ติดตามรับชม และอย่าลืมแชร์วิดีโอนี้ให้คนที่คุณรักได้ดูแลสุขภาพกันนะครับ เพื่อสุขภาพที่ดีและมีพลังชีวิตที่สดใสตลอดไป อย่าลืมว่าการดูแลสุขภาพไม่มีคำว่าสายเกินไป เริ่มต้นวันนี้ก็ยังไม่สาย ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในการดูแลสุขภาพนะครับ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ อาจจะมาทำไปพับไปแค่จะทำให้ติดตามดูได้ดู และมีพลังชีวิตที่สดใสตลอดไป อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกดติดตามเพื่อรับชมเนื้อหาดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ Script Part Separator ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงและมีพลังชีวิตที่สดใสตลอดไป อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกดติดตามเพื่อรับชมเนื้อหาดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ หวังว่าทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงและมีพลังชีวิตที่สดใสตลอดไป อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกดติดตามเพื่อรับชมเนื้อหาดีๆ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ Script Part Separator สวัสดีครับ ผมหวังว่าข้อมูลที่แบ่งปันวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน จำไว้ว่า การเปลี่ยนแปลงทุกอย่างต้องเริ่มจากก้าวแรก แม้จะดูเหมือนเป็นเรื่องยาก แต่ผลลัพธ์ที่ดีคือรากฐานของชีวิตที่มีความสุข โดยเฉพาะในวัยสูงอายุ การมีพลังและความสดชื่น จะช่วยให้เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ และมีความสุขกับครอบครัวได้นานขึ้น ในวิดีโอหน้า ผมจะมาแบ่งปันเทคนิคการออกกำลังกายที่เหมาะสมสำหรับผู้สูงอายุ อย่าลืมกดติดตามและเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข้อมูลดีๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม และอย่าลืมแชร์วิดีโอนี้ให้คนที่คุณรักได้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ สุดท้ายนี้ อย่าลืมว่าการมีสุขภาพที่ดีคือของขวัญล้ำค่าที่เราให้กับตัวเองและครอบครัว เริ่มต้นวันนี้เพื่อชีวิตที่สดใสในวันข้างหน้า พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า